อั้ม พัชราภาโชว์ช็อตหวานขี่หลังไฮโซหนุ่มเพื่อนๆเชียร์หนักมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนสำหรับอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนๆได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอั้มก็ไม่ขาดหายไป แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอั้ม พัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ จนทำเอาหลายๆคนยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้ม พัชราภา ก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวชาวไทยอีกด้วย ล่าสุดทางด้านอั้ม พัชราภาได้บินไปเที่ยวฝรั่งเศสกับเพื่อนๆ งานนี้ได้เห็นช็อตหวาน อั้ม พัชราภาและไฮโซนิน โดยทางด้านป๊อปคำเกษมได้ออกมาโพสต์คลิปซีนหวานอั้ม พัชราภาขี่หลังไฮโซนิน โดยในคลิปมีการแซวเบาๆว่า เอ๊ะ ยังไง มันยังไง